สนับสนุนโดย เอนไซม์ ยู-ฟู้ด เอนไซม์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อิหม่ามยูซุฟ สุวามิน มัสยิดลำเจดีย์ ได้รวบรวมคณะครูอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน เพื่อก่อตั้งสมาคมอนุรักษ์วัฒนธรรมเยาวชนมุสลิม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ชมข่าวได้ในหน้าต่างข่าวมุสลิม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมนั่งอยู่ในห้องประชุมของโรงเรียนลำเจดีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อมาเตรียมความพร้อมในการเตรียมงานของการฟื้นฟูการแสดงพื้นบ้านและวัฒนธรรมต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เรานัดหมายกับการจัดตั้งสมาคมอนุรักษ์วัฒนธรรมมุสลิมพื้นบ้านนะครับและในขณะนี้เราจะได้มาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันโดยเตรียมความพร้อมครั้งนี้จากนายกสมาคมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ ท่านน้องทั้งหลายครับ วันนี้ก็เป็น มีนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราได้ ร่วมกันก่อตั้งสมาคมเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมมุสลิมพื้นบ้าน นะครับ ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้น นะครับชุดชุดหนึ่งนะครับเพื่อการขับเคลื่อนในการบริหารองค์กร หรือบริหารสมาคมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นผมขอเรียนชี้แจงให้กับ อาจารย์มูฮัมหมัดได้ชี้แจงต่อจากผมครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ การสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของมุสลิมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะให้วัฒนธรรมมุสลิมเนี่ยไปกับสังคมบริบทของสังคมโลกมุสลิมในยุคยุคปัจจุบันได้ดีนะครับผม วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสมาคมเนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของมุสลิมที่สองเนี่ยก็คือเราอยากจะให้เยาวชนเราเนี่ยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการที่จะห่างไกลในเรื่องของยาเสพติด และประการที่สำคัญสุดท้ายนี่ก็คือ วัฒนธรรมเนี่ยมันบ่งบอกถึงรากเหง้าวัฒนธรรมมันบอกที่มาของ ของชุมชนถ้าหากว่าเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรม เยาวชนของเราก็จะเข้าใจบริบทของสังคมและจะเข้าใจพื้นเพ หรือที่มาของกลุ่มชนที่มาของ รากฐานของบรรพบุรุษเราที่มาอยู่ที่หนองจอกนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ในเรื่องของวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมเนี่ย นอกจากเราจะ ใช้วัฒนธรรมในการขับเคลื่อนในเรื่องของ จิตสำนึกของชุมชนแล้วเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยเรายังสามารถจะที่เพิ่มมูลค่าวัฒนธรรมในเชิงเศรษฐกิจด้วย นะครับวาระเร่งด่วนที่ท่านนายกสมาคม เนี่ยท่านได้ ปรึกษาหารือกันก็คือวัฒนธรรมการฟื้นฟูศิลปะมวยไทยโบราณโดยเฉพาะมวยไทยสายชายาจะเป็นสิ่งแรกที่เราจะลงมือในการร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูครับผม
สำหรับ องค์กรที่ได้จัดตั้งขึ้นนะครับคือสมาคม ฟื้นฟูสมาคมอนุรักษ์วัฒนธรรม มุสลิมพื้นบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มีประโยชน์นะครับต่อลูกหลานต่อเยาวชนมุสลิมนะครับเพราะว่าจะทำให้มุสลิมนะครับเยาวชนของเราเนี่ยได้มี กิจกรรมได้มาร่วมกันทำนะครับดีกว่าเอาเวลาไปมั่วสุมหรือว่าไปติดยาเสพติดอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ในเรื่องของทำให้ มุสลิมเรานั้นได้หันมานะครับมามีกิจกรรมร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนนะครับร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ ทำให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นได้นั่นเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดในเรื่องของ ความรักนะครับในสังคมปัจจุบันนี้นะครับผมก็อยากให้เห็นภาพตรงนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้ เยาวชนลูกหลานของเราห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็มีกิจกรรมยามว่างที่เป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของมุสลิมนะครับพื้นบ้านเกิดขึ้นนะครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมุสลิมเป็นอย่างมากครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับด้วยกับความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ให้เราได้มารวมตัวกันคิดเป็นห่วงกันในเรื่องของลูกหลานมุสลิมของเราไม่ว่าจะเป็นเขตหนองจอกก็ดีหรือเขตรอบข้างก็ดีหรือในกทมก็ดีนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ปัญหาสังคมต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในเยาวชน และก็สังคมในมุสลิมเองเนี่ยมีปัญหามากมายเพราะฉะนั้นพวกเราทางสมาคม อนุรักษ์วัฒนธรรมมุสลิม พื้นบ้านเนี่ยนะครับก็จึงมีมีแนวคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะหากุศโลบายในการดึงเยาวชนของเราเนี่ยให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นด้านมวยไชยาหรือด้าน วัฒนธรรมที่เรากำลังจะมีดำริต่อไปเนี่ยเพื่อที่จะนำไปปลูกฝังและก็นำไปขยายผลให้กับสังคมมุสลิมในต่อไปภายภาคหน้าครับ
คุณผู้ชมครับเราได้รับฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการและเป็นความตั้งใจจริงนะครับของสมาคมชุดนี้ที่ ต้องการผลิตเยาวชนเราให้มีคุณภาพ และต้องการสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านที่บางส่วนเนี่ยเราหลงลืมเป็นการฟื้นฟูขึ้นมาให้เราได้ชมกัน และจะได้รู้จักมากยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าของสมาคมชุดนี้ต่อไปกันละกันนะครับ เราก็จะได้นำสิ่งดีๆมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมในช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ครับ สามารถมันแมนรายงาน จูดินเจ๊หวังมาถ่ายภาพ
ผมธนกรวัชระมงคล ประธานบริษัท ยูฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเอนไซม์ของเราเนี่ย ก็ผมถึงตระหนักดีว่าจะต้องมีหนึ่งต้องมีคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งนะครับคุณภาพนี่ต้องมาก่อนเลยนะครับเราเอนไซม์ยูฟู้ดนะเราเอาเอนไซม์ที่มีคุณภาพเราคัดสรรจาก สารหลายตัวนะครับซึ่งมาประกอบให้ผู้บริโภคได้ดื่มกันนะครับ วันนี้เราลดถึง สามสิบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ ผู้บริโภคนะฮะจะมีตัวเลือกว่าจะรับประทานเอนไซม์ยี่ห้อไหนนะครับก็ลองลองดูว่าเอนไซม์ยูฟู้ดของเราเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้เอนไซม์ยูฟู้ด เราการันตีว่าเป็นเอนไซม์ที่มี สารประกอบหลายตัวแล้วก็ท่านสามารถที่จะ ดื่มแล้วเราถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงินได้ครับเราการันตีตัวนี้นะครับผมท่านผู้ใดที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะทั่วประเทศสามารถติดต่อมาที่บริษัทยูฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ